สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะมาอัปเดตต้นลิลลี่นะคะ ที่ ได้ปลูกน้องเอาไว้นะคะ เมื่อวันที่ 12 เดือนเมษายนนะคะ วันนี้วันที่ 2 พฤษภาเนาะก็20 วันพอดีนะคะ จะมีเป็นต้นดอกซ้อนนะคะ แล้วก็ต้นเตี้ยนะคะ เพื่อนๆลองสังเกตดูว่าต้นเตี้ยเนี่ยดอกเขากำลังจะบานแล้วนะคะ ต้นเตี้ย มีต้นเตี้ยอยู่หลายต้นด้วยกัน ไม่แน่ใจว่าต้นไหนบ้าง อาจจะไม่ใช่ต้นเตี้ยนะคะ ก็คือต้นสูงแต่แบบไม่ใช่ต้นสูงมากอะค่ะ เขาก็กำลังจะมีตุ่มดอกแล้วเหมือนกันนะคะ ที่จริงต้นเตี้ยเขาก็มีหลายสายพันธุ์นะคะ ความไวของดอกที่เขาจะมาแต่ละสายพันธุ์ก็ไม่เท่ากันนะคะ แต่ว่าอย่างสองต้นนี้เนี่ยเขาจะมาไวนะคะ ราคาก็ค่อนข้างที่จะแพงนิดนึงนะคะ พวกนี้นะคะ ก็จะมีบางต้นที่ตุ่มดอกเขายังไม่มานะคะต้นนี้ตุ่มดอกเขาก็มาแล้วเช่นกันนะคะ นี่นะคะ ตุ่มดอกเขาจะอยู่ข้างในตรงนี้นะ ต้นสองต้นนี้ที่ตุ่มดอกมาไวมากๆ เดี๋ยวมุมเกษตรดูนะคะว่าคือ ทินนี่นัทเกตไม่ใช่ทินนี่นัทเกตมั้งปากป้ายผิดหรือเปล่า เดี๋ยวต้องดู ทินนี่นัทเกตจริงๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราต้องลุ้นดูนะคะว่าสีดอกเขาบานมาเขาจะสวยแค่ไหนนะคะ 20 วันนะคะ ถ้าใครที่อยากจะเห็นดอกเขาไวๆนะคะ ก็เลี้ยงเป็น พันธุ์ ต้นเตี้ยนะคะ ดอกเขาจะบานไวแล้วก็คือจะไม่เทอะทะไม่เกะกะนะคะ แต่ถ้าใครที่ชอบดอกใหญ่หรือว่าจะตัดดอกขายเนี่ยก็ควรที่จะเลี้ยงเป็นพันธุ์สูงนะคะ ถ้าพันธุ์สูงเนี่ยดอกเขาก็จะก้านดอกก็จะต้นเขาจะสูงนะคะ แล้วก็เวลาที่เราตัดขายเราก็จะตัดไปทั้งก้านเลยนะคะ แต่ถ้าใครที่เน้นประดับก็ปลูกเป็น ต้นเตี้ยนะคะ ต้นเตี้ยก็จะมีเป็นดอกหอมดอกไม่หอมนะคะ แล้วก็ต้นสูงก็เช่นกันนะคะ เราก็เลือกตามที่ เราพอใจเราอยากจะ เขาเรียกว่าเราอยากปลูกแล้วกันนะคะเนาะ วันนี้มุมเกษตรก็มาอัปเดตนะคะ ดอกลิลลี่ที่มุมเกษตรได้ปลูกเอาไว้นะคะ 20 วันนะคะ ที่มุมเกษตรบอกว่าต้องปลูกเขาให้ลึกประมาณอย่างน้อย 2 นิ้วนะคะ ก็คือเขาจะมีเป็นรากตรงโคนตรงนี้ค่ะ เห็นไหมเวลาที่เขาแทงต้นขึ้นมานะคะ แล้วก็พอต้นเขายืดเนี่ยรากเขาก็จะออกที่โคนแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ปลูกตื้นๆเนี่ยก็ควรที่จะกลบรากของเขาไปด้วยนะคะ มุมเกษตรก็รู้สึกว่าปลูกลึกแล้วนะ แต่เขาก็ยังมีรากขึ้นคือยังไม่พอนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆพอจะมีกระถางทรงสูงนะคะ ก็เอากระถางทรงสูงไปปลูกนะคะ ของมุมเกษตรก็ประมาณ 7-8 นิ้วนะคะ ทรงสูงไปปลูกแล้วก็ปลูกฝังเขาให้ลึกสักหน่อยนะคะ หรือว่าถ้าฝังเขาไม่ลึกก็ ปลูกเขาให้เหลือขอบกระถางจากขอบกระถางลงไปสักนิ้วหนึ่งนะคะแล้วก็เมื่อเขาโตขึ้นนะคะแล้วก็เขามีรากแบบนี้เราจะได้กลบดินได้นะคะแต่ของมุมเกษตรเนี่ยก็คือน่าจะกลบไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องลุ้นดูต่อว่าเป็นยังไงนะคะเนาะ โอเคค่ะวันนี้ต้นนี้ก็เช่นกันนะเห็นไหมรากโผล่ทุกต้นเลยนะคะ นี่นะรากก็โผล่ทุกต้นเลยไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยว มุมเกษตรก็พยายามฝังเขาให้ลึกนะคะแต่ก็ยังลึกไม่พอนะเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆปลูกนะคะก็ควรที่จะฝังรากของน้องนะคะฝังหัวของน้องเนี่ยให้ลึกๆนะคะอย่างน้อยนะ2 นิ้วนะคะเนาะ ถ้าเพื่อนๆปลูกแล้วก็ต้นเขาเริ่มงอกแล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะบำรุงปุ๋ยที่แถมไปให้นะคะเป็นปุ๋ยเขาเรียกปุ๋ยเร่งดอกนะคะปุ๋ยบำรุงดอกนะคะก็สามารถที่จะใช้ได้นะคะเนาะวันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูความสวยงามของต้นลิลลี่นะคะอายุ10 วันนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ทดลองปลูกก็หามาปลูกได้นะคะเป็นไม้ที่สามารถที่จะออกดอกได้ในเมืองไทยนะคะแล้วก็สีสวยสดเหมือนกับที่เขาขายกันเลยนะคะเนาะวันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูต้นลิลลี่แค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ